Go to bed เกมที่พวกเราเนี่ยต้องไปนอนตามที่เขาบอก ผมก็ไม่รู้เหมือนว่าเกมเนี่ยมันจะให้ไปนอนยังไง แล้วมันจะน่ากลัวตรงไหนในในการไปนอนธรรมดานะฮะใครที่กำลังดูคลิปผมเนี่ยกรุณาไปนอนเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ไปนอนจะอีแต่ฟาดหน้าคุณเดี๋ยวนี้ จะเป็นยังไงเนี่ย ไปชมกัน
ขอนำเสนอ โฟร์ gaming GG กดติดตามให้ถึง สองพัน ซับ
โอเคครับ แล้วพวกเราเนี่ยก็ได้เข้าเกมไปเรียบร้อยทุกคน ซึ่งตอนแรกก่อนที่ผมจะมาถ่ายเนี่ย มันจะมีคำว่า go to bed เออ แค่นั้นแหละ ก็คือไง ไปนอนกด E เข้านอนสำรวจก่อนทุกคน ฮัลโหล นี่บ้านผมใช่ไหมตู้เย็นไม่มีอะไรกิน อืมยู ฮะเอาเป็นว่าปิดหน้าต่างก่อนทุกคนปิด ปิดหน้าต่างทำให้นอนฝันหวานขึ้นเนาะ เชื่อหมอทุกคน แต่วันนี้พวกเราจะมาสำรวจก่อนบ้านของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะ มีทีวี ล็อก ล็อกประตูบ้านเรามินิมอลมากเลยทุกคน มีห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องนอน โอ้โหที่ดึง นอนเลยแล้วกัน คุณล็อกประตูนั้นหรือยัง อ่า ล็อกแล้ว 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 โหล ใครเคาะประตูอ่ะ ฉันล็อกประตูแล้วนะ แกไม่สามารถเข้ามาได้ คุณปิดเออหน้าต่างหรือยัง อ่า ปิดแล้ว ปิดแล้ว มีเหล็ก ฮันแน่คิดจะมาขอขอส่วนบุญเหรอ ไม่ได้แอบมัวหรอก โอ้โห หมดแล้วทุกคน เวลาก่อนเข้านอนกรุณาล็อกประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย อาจจะมีโจรหรือใครบางคนพยายามจะเข้าบ้านเพื่อมาสังหารหรือว่าอาจจะมาปล้นบ้านเราก็ได้ทุกคน ทำให้เราเสียหายโคตรๆอย่าลืม อย่าลืมปิดน้ำปิดท่าปิดไฟปิดปิดทุกอย่างปิดลมปิดแอร์ปิดไฟด้วยนะ ปิดทุกอย่างที่คนสามารถเข้ามาได้ ปิดหลอดไฟด้วยเผื่อเขาจะโผล่มาหลอดไฟ นี่คุณได้เปิด security ไหมอืมจำได้น่าจะเปิด เอาเอาล่ะทุกคน ผมว่าคุณได้ซ่อนมีดหรือเปล่า เราไม่ได้ซ่อน เราเราไม่ได้ซ่อนมีดทุกคน คือมันเข้ามาได้แล้ว ก็ปิดประตูหน้าต่างแล้วนะ แล้วเสียงสัญญาณเตือนมาด้วย คนกดโนใช่ไหมเออเออเสียงอะไร คุณพี่คงไม่เข้ามาใช่ไหม เสียง เสียงตีนใครบอก ใจเย็นเราคุยกันได้ เราคุยกันได้ คือ เราคุยกันได้ไง นั่นใคร อายา นั่นคือ jump scare ที่โคตรน่ากลัวที่สุดที่ผมเคยเห็นมาก่อนเลยทุกคน ถ้าพวกเราลองไม่ปิดอะไรสักอย่างเลย คือไม่ยุ่งอะไรเลยเปิดเปิดประตูค้างมาเลยก็ได้อะแล้วเข้าไปนอน ใครปิดประตูให้ขอบคุณมากฮะ เอาล่ะ มา sleep กันอีกรอบ หวังว่าครั้งนี้คงไม่มีใครเข้ามาใช่ไหม คุณได้ล็อกประตูหรือเปล่า เพราะเราไม่ทำอะไรเลยทุกคนนั่นมันเดินเข้ามาได้ง่าย ใช่ใช่ใช่มันเดินเข้ามา ไม่ไม่มีใครนอนอยู่ตรงนี้ทั้งนั้น สวัสดีฮะ นั่นเป็น jump scare ที่น่ากลัว รู้สึกมีการให้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ มีการให้ซ่อนมีดแปลว่ามีดมันหยิบมาได้ นี่ไง ซ่อน ครั้งนี้ว่าเราจะลองทำทุกอย่างเลย แม้กระทั่งล็อกประตู และตามด้วยเอ่อปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่าง แล้วก็เปิด security ทุกคน เปิดความปลอดภัยเอาไว้ แล้วก็นั่งดูทีวี ไม่น่าใช่ มา มาทำอะไรกินก่อนนอนได้ไหมทุกคน ผมหิว กล้าผ้าไปซักหน่อยก็ได้นะพี่ ครบทุกอย่างใช่ไหมนอนกันเถอะทุกคน ครั้งนี้น่าจะได้ good ending เชื่อหมอทุกคน good ending หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกนั้นอ่ะมันทำอะไรไม่ได้หรอกก็แค่ตัวตัวดำๆอ่ะเป็นผีไรหน้าตาทุกคน มันไม่สามารถทำอะไรมนุษย์อย่างพวกเราได้หรอกเนาะคุณล็อกประตูแล้วใช่ไหมอ่ะล็อกแล้ว แล้วก็จะ แล้วมันจะพยายามจะถีบประตูผมมาเนาะถีบมาสิแน่จริงอ่ะ คุณได้ปิดหน้าต่างหรือเปล่าอ่ะปิด คิดจะเคาะอีกแล้ว อย่ามาคิดจะเคาะนะให้เปิดหรอก เปิดไม่ได้ คุณเปิด security หรือเปล่า เปิด ทุบเข้ามาดิ ตามนั้นแหละ คนได้ยินแบบนี้ต้องควรลุกออกไปหรือว่าคุณจะแจ้งตำรวจไปจับเขา เอางี้ทุกคนผมจะให้เลือกระหว่างถ้ามี security ดังแบบเนี้ยทุกคนจะทำยังไงระหว่างแจ้งตำรวจโทรหาตำรวจกับคุณจะนอนรอตรงนี้ใช่ฮะนอนรอตรงนี้แล้วบอกว่าคุณซ่อนมีดแล้ว แล้วไงเอ้ยโทรแจ้งรถตำรวจจริงอ่ะ เอ้ยจริงอ่ะ เอ่อ next stage ฮะยังมีอีกเหรอ subject B อ๋อบ้านหลังใหม่ โอ้ my god พวกเราย้ายจากบ้านนะมาอยู่บ้านนี้ทุกคนมีถังขยะแล้วคือผมว่าต้องมีอะไรปิดมากกว่าเดิมดี อ่า security หน้าต่างเอ้ยบ้านเรามีแอร์แล้วเหรอหรือว่าอะไรห้องใต้ดินอ่ะฮะมีห้องใต้ดินเพิ่มมาอันนี้คือที่เฮ้ยไม่มีงบซื้อทีวีเงี้ยกระตุ้ยหนึ่งอ่าแต่ก่อนซ่อมมีดก่อนแล้วประตูหน้าพวกเราอยู่ไหนทุกคนนะล็อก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  หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม มันก็เหมือนแค่ปรับ renovate อะทุกคนตึ้งนึงเล็กกว่าเดิมอีกพี่ซ่อนอะไรหมดแล้วใช่ไหมมันจะได้ปลอดภัยไงทุกคนแต่ผมสงสัยห้องใต้ดินอะทุกคนเอาล่ะไปนอนก่อนแล้วกันหวังว่าเขาน่าจะถามอะไรเหมือนเดิมอะหวังว่าตัวนั้นคงไม่ตามมานะคุณคิดว่าบ้านนี้มันปลอดภัยไหมฉันคิดว่ามันปลอดภัยนะคือฉันล็อกหมดแล้วอะเนาะผมล็อกหมดทุกอย่างน่าจะปลอดภัยคุณมั่นใจนะ มั่นใจหนึ่งล้าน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 เปอร์เซ็นต์คือมาถามแค่นี้จริงๆอะโอ้โห บอกแล้วบ้านนี้ปลอดภัยหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เอ่อเอ่อ คืออันนี้ไม่น่าใช่บ้านผมละบ้านผมไม่ได้ซกมกอะไรขนาดนี้แล้วไม่น่ามีคราบอะไรด้วยไฟฉายไม่มีไหมไฟฉายไม่มีเลยเหรอ ทุกคนพร้อมไหมสำหรับการไปที่มืดด้านหน้าตรงนั้นถ้าท่านผู้ชมคิดว่าการไปที่มืดตรงนั้นอ่ะมันไม่น่ากลัว เออคุณลองไปที่มืดอ่ะตรงที่มืดสุดในบ้านคุณลองเดินเข้าไปห้ามหลับตานะแล้วก็เดินเข้าไปนั่งตรงนั้นแล้วสวดมนต์ นะสวดมนต์แล้วขอบอกว่าขอเจอผีท่านผู้ชมจะทำยังไงทีนี้ฮะงั้นพวกเราจะเดินตรงไปด้านหน้าเอ้ยไม่มีอะไรใช่ไหม นอกจากก้อนเนื้อเนี่ยนะ คือผมมานอน ผมผมไปนอนนะ คือผมไม่อยากอยู่ที่นี่ผมจะนอน ไม่ต้องการนอนที่นี่ ฉันต้องการออกจากที่นี่ แหมคุณผู้ชาย คุณก็แค่ปิดประตูมันไม่น่ายากนะ คุณจะนอนกับก้อน เออ ไม่มีใครนอนกับก้อนเนื้อนี่หรอก ล็อกแจไหม คุณมือมีกุญแจหน่อยไหม ฮัลโหล เอ่ม มีใครอยู่ไหม ไม่ที่ไม่ใช่ไอเนี้ย ไอเนี่ยนอนเปลือยกาย โอ้โหท่านผู้ชม เห็นตูดนั่นไหม อือตูดแจไหมเนี่ยเนี่ยคุณเจอกุญแจละ ยังหายไปไหนอ่ะเอ้ยลางไม่ดีทุกคน หยิบกดหยิบของไปอย่างนี้ทุกเกมอ่ะ เวลากดหยิบของอะไรเสียงมันจะหายอ่ะ เชื่อมันจะมีผีออกโผล่มา เชื่อไหมเชื่อหมอวะอีกไม่นานผีก็จะตกใจเนื้อหมูเนี่ย ประตูเอาล่ะพร้อมไหมทุกคน โหล มีใครอยู่ไหม บันไดใต้ดินคุ้นๆนะมันเคยเห็นมาก่อน ฉันต้องการฉันต้องหาทางออกจากที่นี่ใช่นี่นี่ใช่บ้านบ้านหลังที่สองป่ะทุกคนกลับมา stage ที่แล้วอ่ะจากบ้านใช่ไหม check the window มันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ คือออกไปก็ไม่ได้ check the คือเช็คหมดทั้งคู่แล้ว อันนี้เช็คไหมเช็คอืมมันยังใช้ได้ฉันไม่เช็คนี้ได้ไหมอ่าเช็คอืมมันหายไปตั้งนานแล้วล่ะมันไม่มีอะไรที่สามารถออกไปได้งั้นเหรอคือเจ้าเป็นคนปิดไปเองอ่ะข้าไปตรัสรู้กับเจ้าไหมเนี่ยฮะออกได้ยังต้องเข้าห้องนอนเหรอหรือว่าอะไร go to bed ต้องเข้าห้องนอนดิหรือว่าต้องไปห้องใต้ ฮะ Why aren't you ทำไมคุณไม่ยอมนอน เอ่อ อ่าฮะหมดแล้ว และนี่คือทั้งหมดของเกม Go to Bed เกมที่คนเนี่ยจะมาสั่งนะให้พวกเรานอนเนี่ย มันเป็นไปได้ไงอะฮะเราจะนอนตอนไหนก็เรื่องของเราคนคุมก็ตามนั้นเลยทุกคน เอาเป็นว่าท่านผู้ชมเกมนี้ก็ jump scare ก็ jump scare ก็เออตามนั้นแหละทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนใครที่แบบนอนไม่หลับหาว่ามีใครกำลังจ้องอยู่เนี่ยลองไปโหลดเกมนี้ได้ผมผมทิ้งลิงก์โหลดเกมนี้ไว้ใต้ description เป็นที่เรียบร้อยลองไปโหลดกันได้สำหรับใครที่อยากไปนอนนะท่านผู้ชมลองคิดนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยลองถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้อยู่บ้านคนเดียวได้อยู่บ้านสุขสันต์อยู่คนเดียวตั้งนานแล้วท่านผู้ชมเนี่ยได้คิดว่าจะไปอยู่แบบนอนคนเดียวสักทีแล้วท่านผู้ชมเนี่ยได้คิดว่าการที่ทุกคนเนี่ยลืมการเก็บมีดการล็อกประตูการปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยเนี่ยอาจจะมีคนแปลกหน้าหรือใครที่ไม่รู้จักอาจจะเป็นตัวดำๆที่หยิบมีดอาจพยายามจะพร้อมสังหารเราก็ได้ใครจะไปตรัสรู้ล่ะ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนอนแล้วไม่ปิดอะไรสักอย่างถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเจอกันจริงๆแล้วก็ตัวใครตัวมันอะข้ามุย
เฮ้ย ดูจบแล้วอ่ะ กดไลค์ให้ด้วย ติดตามก็ยิ่งดี ไว้เจอ